มีคนบางคนแอบอยากนำบ่บุนี่ เว้ามานี่ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ กรอบดีมาก อร่อยมาก เยอะแมน แซ่บสะออน channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและ all my fan again จ้ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งมาสู่กินจ้ะกับทอดปลาแซลมอน แล้วก็มีอันนี้แม่จ้ะวุ้นเส้นเวียดนามจ้ะ จ้ะ มันแดงมันแจ่วบ้านเฮาเนาะจ้ะ วุ้นเส้น เหลือจากคลิปที่แล้วจ้ะ <laughs> เหลือจากคลิปที่แล้วก็เลยเอามากินมันเหมือน จ้าแล้วก็มีผักจ้าผักลาวเลดชีสผักคอสแล้วก็แตงจ้าผักบ่มีหลายก็กินไปตามที่เฮามีเนาะจ้าเนาะ จ้าเพื่อนๆจ้าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของอีแม่มุกดาขอฝากร้านในจ้าร้านน้องสิงโตปลาเผาหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ใครผ่านไปอย่าลืมแวะไปเที่ยวหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวนะคะ ถ้าผ่านมาจากในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์เลี้ยวขวาจ้า 23 กิโลหรือว่าถ้าคุณผ่านมาจาก อำเภอยางตลาดเลี้ยวซ้ายจ้า 23 กิโลเหมือนกันจ้าเมนจากเมนทางหลวงนะคะ ไปเที่ยวทะเลอีสานที่เขื่อนลำปาวหาดดอกเกดจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ เบอร์โทรติดต่อสอบถามร้านน้องสิงโตปลาเผาบริการอาหารและเครื่องดื่ม 0869953283 08699532 283 เบอร์โทร โดยตรงถึง น้องสาวอีแม่มุกดาจ้าออเดอร์อาหารล่วงหน้าได้จ้าคุยกันตกลงราคากันเนาะจ้าเนาะ 10% off จ้า เพื่อนๆจ้ามาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานานอย่าลืมกดติดตามด้วยจ้าถ้ามักถ้าชอบมันจะได้เป็นกำลังใจให้อีแม่มุกดาจ้ากดกระดิ่งกิ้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 งเลยเนาะจ้าเนาะ จ้า มื้อนี้ตำบักหุ่งจ้า สู่พี่สู่น้องกินจ้า เฮ้ยคักอีหลีนี่ ตำบักหุ่งทอดปลาแซลมอน มีคนบางคนแอบอยากนำบ่บุนี่ เว้ามานี่ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ทอดปลาแซลมอนจ้ะ แซ่บๆกรอบๆ อีตุนสาดเพิ่นกินมันหมดเนาะจ้ะเนาะ ซื้อมาเป็นเงินเป็นทองกินมันหมด เอ้า กินกิ๊บไหลกับล้นอีหลีเด้ <laughs> ล้นอีกแล้วพี่น้องจ้ะ แต่อยากหัวอีหลีเนี่ย กินคลิปใดก็มีแต่ล้น <laughs> อร่อยดีจ้ะ ซื้อมาล่องกัน กินไหมจ้ะ แต่ว่ามันก็อร่อย ติดใจละต้องไปซื้อเพิ่มอีก ใครแน่ตกลงใส่จาน เดี๋ยวแสบจ้าเดี๋ยวส่งเสร็จออกจักหน่อย มันก็ พวกดาวางกับรสชาติคล้ายๆข้าวปุ้นเด้ มันอาจจะบ่แตกต่างกับข้าวปุ้นด้วยซ้ำไป กรอบดีมาก อร่อยมาก เยอะแมน ผักขาดแคลนจ้ามีหยังกินหมดตอนนี้ จะกินทอดท้องมันไหมจ๊ะ แต่ว่ามันก็บ่มี มันบ่มีขายไหมจ๊ะมันมีแต่ขายแบบ เป็นชิ้น มันแต่เนื้อละล้วนจังซี่ บ้านเฮาอัน เขามีท้องปลาแซลมอนเนาะแซลมอน ขาย อยู่นี่บ่มีจ้ะ ถ้าเขาตัดออกคือว่าเขาเอาถิ่มแหมจ้ะเขาสิบ่มาแพ็คเขาสิบ่มาแพ็คขาย ใส่ได้อยู่จ้ะ เส้นนี้ พอกิน อีแม่มุกดาชอบจ้ะ อร่อยมากชอบมาก กินย่ำใดกับบ่เบื่อเนาะจ้ะเนาะ แซ่บหลาย คักอีหลีนี่ พูนนะ กินน้ำองุ่นไปหน่อยนึง สีเปิบๆอยู่เด้อพี่น้องจ้า แซลมอนฟิช อร่อยมากค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ มะละกอแพงมากจ้ะเพื่อนๆจ้ะ กัดแขวซื้อเลยจ้ะ อยากเนาะ กิโลละ17ปอนด์จ้ะ ป้า17ปอนด์จากกิโลแต่กี่กิโลละ10ปอนด์พี่น้องจ้ะ ขึ้นมาเป็นกิโลละ17ปอนด์ กัดฟันซื้อเหรอจ้ะเฮ็ดจังไหนน้องเขาอยากกินเนาะ ปลูกได้คือบ้านเฮาเนี่ยมุกดาสิปลูกเอาได้จ้ะ มันมีแดดให้ปลูก <laughs> ปลูกบ่ขึ้นไหมจ้ะ หนาว อากาศดีๆก็บ้านเฮามุกดาสิปลูกให้ ขอบจักรวาลเลย มันหนาหนาวพร้อม ผักขึ้นราคา น้ำมันกะแพง น้ำมันลิตรเท่าไหร่ตอนนี้14ปอนด์เกือบ14ปอนด์ แพงคักน้ำมัน ปอนด์หนึ่งก็เท่าไหร่44เกือบ45พี่น้องจ๋า บ้านเฮาลิตรละเท่าไหร่ตอนนี้ แพงกว่ากัน แบบ <coughs> ลิตรละเท่าไหร่บ้านเฮา37 38ได้บ่ เฮ็ดจั่งใดก็ถืกว่าอยู่นี่อยู่ดอกจ้ะ แพงก็หลายจนนั้น <laughs> จนแฟนมุกดา <laughs> ประมาณสิปั่นจักรยานไปทำงาน <laughs> แล้วว่าเราสิบ่ขับรถไปละ <laughs> ไปไหมไปได้ มุกดาว่าไปได้ไปได้ไปเลย <laughs> ลองมาเสร็จแล้ว ที่ว่าลองเบิ่งเสร็จแล้วเพราะว่าอหย่าง ที่ทำงานของไอ้เจมส์น่ะมันอยู่ทั้งเขา การที่สิปั่นจักรยานไปทำงานนี่ยากมากเลย <laughs> เหนื่อยตายเพื่ออยู่เธอหอดบางทำงาน lost energy จ้ะ แต่ขับรถไปก็30 นาทีแล้วจ้ะ จากบ้านไป ที่ทำงานไอ้เจม ที่มันปั่นจักรยานไปสิบ่แปะ2 ชั่วโมงว่าสิฮอด <laughs> ขาไปมันก็สิง่ายอยู่อะ ขาไปมันก็สิยากอยู่อะถึงเขาเนาะ ขากลับนี่ติกินยากขากลับไหมจ๊ะ <laughs> เพื่อนๆจ้ะ กินยามใดก็บ่เบื่อจ้ะ เสียดายปลาแซลมอนมาจากชิ้นบักใหญ่ตกลงโอ้ยคักอีหลีนี่ สิบ่ได้ปูสาดห้อง ไว้ซะบ่ แนวกินตกลง ผักนี่อร่อยจ้ะ หมดแล้วเด้ผักปะเถอะ ถ้าขับรถเข้าไปในลอนดอนไปซื้อมันก็สิมีขายอยู่จ้ะเพราะว่าร้านแขกมันหลายเนาะร้านเอเชียมันหลาย อันนี้มุกดาอยู่ต่างจังหวัด ออกมานอกเมืองนะแม่จ้ะ หากินผักเอเชียยากจ้ะบ่คืออยู่ในลอนดอนตะกี้ กุ้งสดๆปลาสดๆก็หากินยาก โอ้ร้านนี่ตะกี้มุกดาอยู่ในลอนดอนเนาะ เต็มอยู่ ร้านขายอาหารซีฟู้ด หมึกสดกุ้งสด บ่ได้ขายเฮียนขายซ่านใหญ่กลับขึ้นไปอยู่ลอนดอนอีกแล้วบุนี่ <laughs> เพื่อนๆจ๋า อิ่มแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เกลี้ยงถาดเลยหิวข้าวจ้ะ จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้อีแม่มุกดาแหน่เด้อจ้า มันจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้อีแม่มุกดาได้เฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งกันอีกจ้ะ สำหรับมื้อนี้ไปละจ้า สวัสดีจ้ะ Goodbye guys. Thanks for watching.